สวัสดีค่ะ รถสวยคุณภาพดีต้องที่เต็นท์สมบัติคาร์เซ็นเตอร์นะคะ วันนี้นะคะมาพบกันแบบนี้อีกแล้วนะคะ ก็มาพบกับรถนะคะเข้ามาใหม่นะคะ ของเต็นท์สมบัติคาร์เซ็นเตอร์ที่สาขาตะคำเอนั่นเองนะคะ วันนี้นะคะมาแนะนำนี่เลยค่ะกับน้อง Mitsubishi Triton นะคะคันนี้นะคะเป็นตัวท็อปเลยนะคะ เป็นรุ่น GLS นั่นเองนะคะคันนี้เครื่อง 2.4 นะคะ ปี 2021 นะคะวันนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าออกรถกับเต็นท์สมบัตินะคะ ได้ออปชั่นอะไรเพิ่มเติมไปนะคะ นี่เลยนะคะ ฝากระโปรงนะคะ เป็นสีตัวรถนะคะ เป็นสีขาวมุกนะคะ ฝากระโปรงนะคะ สีเดิมจากโรงงานนะคะ มีให้นะคะนี่เลยค่ะกับโลโก้ Mitsubishi นะคะ คันนี้นะคะเป็นโครเมียม และส่วนไฟหน้านะคะ ก็เป็นไฟ daylight ค่ะ ไฟ daylight นะคะ พร้อมกับข้างๆนะคะ เป็นโครเมียมเช่นเดียวกันนะคะหล่อๆเลยนะคะ แล้วพร้อมให้กับไฟตัดหมอกให้ด้วยนะคะ และเรามาชมด้านข้างกันนะคะ ด้านข้างนะคะก็เป็นตัวกระจกนะคะ ตัวนี้เป็นโครเมียมนะคะ และให้มาพร้อมกับนี่เลยค่ะ ตัวไฟเลี้ยวก็อยู่ทางด้านข้างเช่นเดียวกันนะคะ ส่วนด้ามจับนะคะ ตัวนี้ก็เป็นโครเมียมนะคะ ป้องกันรอยนะคะ และทางด้านล่างนะคะ เราพร้อมมาให้พร้อมกับแม็กใหม่ยางใหม่นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นแม็กนะคะเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ และเดี๋ยวเรานะคะไปดูนะคะ ด้านในภายในตัวรถกันดีกว่านะคะ ค่ะและเดี๋ยวเราไปดูนะคะ ด้านในของตัวรถคันนี้เลยนะคะ กับตัว Mitsubishi Triton ตัว GLS คันนี้นะคะคันนี้นะคะพวงมาลัยนะคะ มีระบบมัลติฟังก์ชันด้วยนะคะ และที่สำคัญตัวนี้นะคะหุ้มด้วยหนังนะคะ ตัวพวงมาลัย พร้อมกับแอร์แบ็ก2คู่หน้าคอนโซลหน้าเป็นสีดำสนิทนะคะคันนี้นะคะเป็นตัวเกียร์ธรรมดานะคะ ส่วนแอร์นะคะแอร์ก็เป็นระบบนะคะออโต้นะคะ ตัวนี้เป็นมัลติฟังก์ชันเช่นเดียวกัน ส่วนเบาะนะคะเป็นเบาะผ้านะคะ ให้ทั้งด้านหลังนะคะ ด้านคนขับและด้านหลังผู้โดยสารด้วยนะคะ ด้านข้างค่ะลูกค้านะคะ เป็นกระจกนะคะ เป็น ตัวกระจกไฟฟ้าเช่นเดียวกันนะคะ อันนี้ตัวกระจกไฟฟ้านั่นเอง และเดี๋ยวเรานะคะไปดูนะคะ ทางด้านหลังของตัวรถกันดีกว่านะคะ ว่าด้านหลังนะคะได้อะไรกันบ้างนะคะ ค่ะและทางด้านหลังนะคะอันนี้เราให้แม็กไลเนอร์มาให้ด้วยนะคะพร้อมแม็กไลเนอร์เลยนะคะส่วนนั้นด้านหลังนะคะตัวไฟนะคะก็เป็นไฟ daylight เช่นเดียวกันนะคะกับด้านหน้าเลยนะคะพร้อมกับสัญลักษณ์ไททันนะเป็นตัวโครเมียมด้านจับ คันนี้ที่สำคัญค่ะมีกล้องถอยหลังให้ด้วยนะคะด้านตัวฝากระบะ กระโปรงท้ายนะคะตัวนี้ก็เป็นโครเมียมเช่นเดียวกันนะคะสัญลักษณ์ของ Mitsubishi Triton นั่นเองนะคะ และด้านข้างนะคะเราก็มีกันชนข้างหลังให้นะคะตัวนี้ก็เป็นโครเมียมเช่นเดียวกันนะคะและด้านล่างนะคะเรามีพร้อมกับ ตัวยางอะไหล่ให้ด้วยนะคะ ค่ะและเดี๋ยวเรานะคะมาดูด้านในห้องเครื่องกันดีกว่านะคะภายในห้องเครื่องคันนี้นะคะเครื่องเดิมนะคะจากโรงงานเลยนะคะรับประกันได้เลยนะคะคันนี้นะคะ สังเกตง่ายๆเลยค่ะเป็นเครื่องเดิมจะมีจุดแต้มสีอยู่นะคะ และคันนี้นะคะฝากระโปรงเดิมๆอย่างแน่นอนนะคะไม่มีรอยไขนะคะรับประกันได้เลย และที่สำคัญนะคะออกรถกับเต็นท์สมบัตินะคะเรานะคะ ฟรีนะคะบริการถ่ายน้ำมันเครื่องให้กับลูกค้าที่ออกรถกับเต็นท์เราไปด้วยนะคะ ค่ะและสำหรับท่านใดนะคะที่สนใจนะคะกับน้อง Mitsubishi Triton คันนี้เป็นตัว GLS นะคะเป็นปี 2021 นะคันนี้นะคะอยู่ที่ราคา 459,000 บาทนะคะสำหรับท่านใดที่สนใจนะคะก็เข้ามาชมนะคะรถนะคะได้เลยนะคะที่สาขาตะคำเอ็นนะคะหรือท่านใดที่อยากนะคะจะมาชมรถนะคะ ที่สมบัติคาร์เซ็นเตอร์นะคะมีมากกว่า 90 คันนะคะตอนนี้แล้วที่สำคัญนะคะมี 3 สาขาด้วยกันนะคะไม่ว่าจะเป็นสาขาตะคำเอ็นนะคะสาขาท่าเรือแล้วก็สาขาท่าม่วงนั่นเองนะคะไปได้เลยทุกสาขานะคะอยู่ใกล้ที่ไหนไปได้ทุกที่เลยนะคะและที่สำคัญนะคะออกได้ทุกอาชีพค่ะไม่ต้องห่วงนะคะมีปัญหาด้านไหนนะคะมาทักมาปรึกษากันก่อนได้นะคะหรือนะเดินมาที่เต็นท์หรือโทรมาปรึกษานะคะที่เต็นท์สมบัติคาร์เซ็นเตอร์ได้เลยนะคะออกง่ายนะเอกสารก็ไม่ยุ่งยากนะเริ่มต้นใช้บัตรประชาชนแค่1ใบนะคะเอามาก่อนนะคะแล้วก็มาหาเราได้เลยนะคะที่เต็นท์สมบัติคันนี้นะคะและที่สำคัญสำหรับท่านใดที่สนใจนะคะก็สามารถนะคะโทรได้เลยนะคะหรือติดต่อนะคะที่ทางด้านล่างนี้ได้เลยนะคะเรามีเซลล์นะคะคอยให้คำแนะนำนะคะแล้วก็ช่วยดันพร้อมดันทุกเคสนะคะไม่ว่านะคะลูกค้าจะทำอาชีพอะไรก็แล้วแต่ย้ำนะคะไม่ว่าทำไร่ทำนาทำสวนนะคะหรือรับเหมาก่อสร้างนะคะหรือไม่ว่าจะเป็นขายของตามตลาดนัดนะคะไม่ต้องห่วงนะคะ เราสามนะคะมาที่ออกที่รถที่เรานะคะรับรองนะคะมีรถขับกันอย่างแน่นอนนะคะและที่สำคัญนะคะเดี๋ยวมีรถเข้ามาใหม่นะคะ วันไหนนะคะเดี๋ยวเราจะมาถ่ายคลิปมานะคะให้กับลูกค้าได้ชมกันวันนี้ไปก่อนนะคะขอบคุณมากค่ะ